ตามหาเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ รับซื้อให้สูงสุดอยู่ที่ราวๆหนึ่งแสนบาทเลยนะครับสำหรับท่านใดที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าแบบในคลิปนะครับ ติดต่อทางช่องเรามาได้เลยนะครับ กราบสวัสดีนะเพื่อนๆนะครับนักสะสมมือเก่าและมือใหม่นะครับทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์เหรียญไทย Fc นะครับแล้วก็ผมเบนซ์เหรียญไทยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้านะครับหรือที่ วงการนักสะสมนะครับเขาเรียกกันว่าเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนั่นเอง ใครที่มีนะครับสามารถส่งภาพเข้ามาเพื่อ ประเมินราคาให้กับทางช่องเราได้เลยนะครับ สำหรับท่านใดที่นะครับต้องการอยากจะขายเหรียญหรือขายของสะสมที่ตัวเองมีอยู่นะครับ อ่าแนะนำว่าให้ติดตามเราไว้นะครับ เพื่อนะครับจะได้ทราบนะครับว่าเรารับซื้อเหรียญแบบใดกันอยู่นะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรานะครับมาดูข้อมูลกับรายละเอียดพร้อมๆกันได้เลยสำหรับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้า ท่านสังเกตเห็นอะไรไหมครับ เหรียญนี้นะครับ ยอดฉัตรนะเพื่อนๆดูนะครับ จะตรงคำว่ายอยักษ์นะครับ ซึ่งผมทิ้งไลน์แอดไว้ที่มุมทางด้าน ซ้ายมือนะครับ สามารถแอดไลน์ผมมาเพื่อประเมินราคาได้ ถ้าท่านมีเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าแบบนี้นะครับ สามารถขายได้จริงขายได้อย่างแน่นอน เพราะว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างมีราคาและก็มีการเล่นหากันในตลาดวงการนักสะสมนั่นเองสำหรับท่านใดที่ยังแยกไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะ วงไว้ให้นะครับว่ายอดฉัตรนะครับ ตรงยอยักษ์นะครับ อยู่ที่ตรงไหน ดูกันที่ตรงไหน สังเกตให้ดีๆนะครับ ยอดฉัตรตรงยอเท่านั้นนะครับ อย่างในคลิปเลย สามารถส่งภาพมาเพื่อประเมินราคาได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับเหรียญที่ไม่มีราคาก็คือยอดฉัตรจะอยู่ตรงกลางระหว่างยอยักษ์กับพอพาน นั่นคือเหรียญปกติธรรมดาทั่วไป ท่านสังเกตเห็นตรงคำว่า ยอยักษ์ไหมครับ สังเกตเห็นตรงยอดฉัตรไหมครับ นะครับ จะมีลักษณะที่แตกต่างกันนะครับ มากพอสมควรเลย โดยเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับ จะตรงยอยักษ์ ส่วนขวามือนะครับ จะอยู่ที่ตรงกลางนะครับผม ซึ่งนะครับทางช่องเรานะครับ รับซื้อให้เหรียญ ก็คือแบบที่เป็นยอดฉัตรตรงยอแบบในคลิป หรือเหรียญนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนเหรียญอื่นนะครับ ยังไม่มีราคาในตลาดวงการนักสะสม ถ้าท่านใดที่พอเข้าใจแล้วว่าเรารับซื้อเหรียญแบบใดก็สามารถคอมเมนต์นะครับ เข้ามาพูดคุยกับเราที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ส่วนใครที่มีเหรียญยอดฉัตรตรงยอนะครับ สามารถแอดไลน์ส่งมาเพื่อประเมินราคากับทางช่องเราได้นะครับ รับซื้อให้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาทต้นๆนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วแล้วก็มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินแบบนี้นะครับติดต่อทางช่องเบนซ์เหรียญไทยเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับใครที่รับชมคลิปนี้จนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ